คุณผู้ฟังครับ ลองคิดเล่น ๆ กันดูไหมครับว่า ถ้าจู่ๆแบบพรึบแรงโน้มถ่วงหายไปจากโลกเลย อะไรมันจะเกิดขึ้น คือมันเป็นแรงที่เราชินมาก ชินเหมือนอากาศที่เราหายใจจนแบบแทบไม่รู้สึกถึงมันเลยนะ แต่ถ้าขาดไปนี่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แรงโน้มถ่วงนี้เป็นเหมือนกาวจักรวาลเลยนะ ยึดทุกอย่างไว้จริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่ตัวเราให้อยู่ติดพื้น ไปจนถึงดวงดาวในกาแล็กซี่โน่นเลย มันคือหนึ่งในสี่แรงพื้นฐานของธรรมชาตินะคะ ที่น่าสนใจคือ มันเป็นแรงที่อ่อนที่สุดเลยนะคะ แต่กลับเป็นตัวกำหนดโครงสร้างของเอกภพทั้งหมดเลย แบบว่าสำคัญมาก
โห นั่นสิครับ น่าคิดนะ แรงอ่อนสุดแต่คุมเกมทั้งหมดเลย งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกกันหน่อยว่า ถ้าไม่มีกาวจักรวาลนี่แล้วเนี่ย โลกเรามันจะเละเทะแค่ไหนกัน เอาแบบพื้นฐานก่อนเลยนะครับ ไอ้เจ้าแรงโน้มถ่วงเนี่ย จริง ๆ แล้วหน้าตามันเป็นยังไง ที่ผมพอจะนึกออกก็เรื่องแอปเปิลตกใส่หัวนิวตันนั่นแหละครับ อันนั้นคลาสสิกสุดแล้ว
ถูกเพ่งเลยค่ะ ท่านเซอร์ไอแซคนิวตันเขาเป็นคนอธิบายแรงนี้ไว้ คือมันเป็นแรงดึงดูดระหว่างอะไรก็ตามที่มีมวลค่ะ ยิ่งมวลเยอะ ยิ่งอยู่ใกล้กันก็ยิ่งดึงดูดกันแรงขึ้น นี่แหละค่ะที่ทำให้เรามีสิ่งที่เรียกว่าน้ำหนัก แล้วก็ทำให้ของทุกอย่างต้องร่วงลงพื้นเสมอ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมวลมาก ดึงมาก อยู่ใกล้ดึงแรง โอเค งั้นสมมุตินะครับว่ามันหายไปเดี๋ยวนี้เลย วินาทีนี้เลย ภาพแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวผมเลยนะ คือทุกคนลอยเคว้งเลย แบบเหมือนนักบินอวกาศในหนังเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ประมาณนั้นเลยค่ะ ใกล้เคียงมาก สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ที่ไม่ได้ถูกยึดเหนี่ยวไว้กับพื้นโลกแบบแน่นหนาพอ มันจะลอยขึ้นทันทีทั้งคน สัตว์ รถรา หรือแม้แต่น้ำในแก้ว น้ำในมหาสมุทรก็จะแตกตัวเป็นหยดเล็กๆ ลอยฟุ้งไปหมดเลยค่ะ ไม่เกาะกลุ่มกันแล้ว
โห แค่นึกภาพตามก็น่าจะวุ่นวายพิลึกเลยนะเนี่ย แต่นี่มันแค่เริ่มต้นใช่ไหมครับ มันต้องมีอะไรที่แบบว่าเลวร้ายกว่าแค่ของลอยแน่ ๆ เลย
มีสิคะ และร้ายแรงกว่าเยอะเลยค่ะ อย่างแรกเลยที่สำคัญกับชีวิตเรามากๆก็คือ บรรยากาศ โลกเรามีอากาศห่อหุ้มอยู่ได้ ก็เพราะแรงโน้มถ่วงดึงโมเลกุลอากาศไว้นี่เลยค่ะ ถ้าแรงโน้มถ่วงหายไปปุ๊บ ชั้นบรรยากาศทั้งหมดที่เราหายใจอยู่เนี่ย ก็จะฟุ้งกระจายหายไปในอวกาศทันทีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งหมดเลยเหรอครับ คือไม่เหลือบางๆไว้พอหายใจได้หน่อยเหรอครับ
ไม่เหลือเลยค่ะ เพราะไม่มีอะไรดึงดูดโมเลกุลอากาศไว้กับโลกอีกต่อไปแล้วไงคะ
โอ้โห
และไม่ใช่แค่อากาศนะคะ ดวงจันทร์ที่เราเห็นทุกคืนก็จะหลุดวงโคจรลอยหายไปเลยค่ะ
อ้าวดวงจันทร์ก็ไปด้วยเหรอ
ไปด้วยค่ะ แล้วก็โลกเราเองก็จะหลุดจากวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์อื่นๆ ก็เหมือนกันค่ะ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสก็หลุดหมด ระบบสุริยะที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ ก็จะสลายตัวไปเลยค่ะ
ฟังดูเหมือนฉากจบของหนังหายนะชัดๆ เลยนะเนี่ย แค่แรงเดียวเนี่ยนะ แรงโน้มถ่วงหายไปอย่างเดียวเนี่ย พังได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าโครงสร้างของจักรวาล ตั้งแต่โลกเราไปจนถึงกาแล็กซีอันไกลโพ้น มันพึ่งพาแรงที่ดูเหมือนจะอ่อนแอที่สุดนี้มากแค่ไหน ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีกนะคะ คือ มุมมองของไอน์สไตน์เขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงไม่ใช่แค่แรงดึงดูดธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือการบิดโค้งของสิ่งที่เรียกว่าปริภูมิเวลา เหมือนเราเอาลูกโบว์ลิ่งวางบนผ้าใบอะผ้าใบมันก็จะยุบลงไปใช่ไหมคะ ดาวเคราะห์ต่างๆ ที่โคจรก็เหมือนลูกแก้วที่กลิ้งไปตามรอยบุ๋มนั่นนะคะ
โอ้โห ล้ำลึกไปอีก คือมันไม่ใช่แค่แรงแต่เป็นการบิดของอวกาศกับเวลาเองเลย ยิ่งฟังยิ่งทึ่งครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่า แรงที่เราแบบแทบไม่เคยใส่ใจ แทบไม่รู้สึกถึงมันเลยเนี่ย มันจะเป็นเสาหลักค้ำจุนทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่ชีวิตประจำวันของเรา ไปจนถึงโครงสร้างจักรวาลทั้งหมดเลยจริง ๆ
ใช่ค่ะ มันคือความขัดแย้งที่น่าสนใจที่สุดอย่างหนึ่งในฟิสิกส์เลยนะคะ แรงที่อ่อนแอที่สุด แต่กลับมีบทบาทในการออกแบบความเป็นจริงที่เราอยู่ได้อย่างน่าทึ่งมาก
งั้นก่อนจะจากกันวันนี้ ผู้เชี่ยวชาญพอจะมีคำถามอะไรทิ้งท้ายให้เราได้คิดต่อไหมครับ จากเรื่องภูมิคำเวลาที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยน่าสนใจมากเลย
อืก็น่าคิดต่อนะคะ ในเมื่อแรงโน้มถ่วงมันส่งผลกระทบ มันบิดโค้งได้กระทั่งเวลาตามทฤษฎีของไอน์สไตน์ ถ้าวันหนึ่งแรงโน้มถ่วงหายไปจริง ๆ เนี่ย นอกจากโลกจะแตกระบบสุริยะจะพังแล้ว ไอ้เจ้าเวลาที่เราเคยรู้จักหรือความจริงที่เราเคยสัมผัสเนี่ย มันจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าคะ ฝากไว้ให้ไปคิดกันเล่น ๆ ดูค่ะ
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนคิดต่อจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากครับ